สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องอสสอสมนะครับ จากที่ประชุมคณะกรรมการฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยนะครับที่ประชุมครั้งที่ 6/2564 เมื่อวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายน 2564 นะครับ รายละเอียดตามที่ประชุมนะครับวันนี้หมอชาติมาแจ้งพี่น้องให้ทราบว่าการสมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.นั้นแต่ละภาคแต่ละภาคนั้นนะครับมีจังหวัดไหนสมัครได้มากที่สุดครอบคลุม จำนวนอสม.ร้อยละมากที่สุดนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือนะครับอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับร้อยละ 97.02 นะครับภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ 100.24 ภาคกลางที่จังหวัดสมุทรสงคราม 100.67% นะครับแล้วก็ภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ 92.19% นะครับ บางจังหวัดนะครับเกิน 100% ก็เพราะว่าจะมีอสมบัญชี 2 มาสมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.นั่นเองนะครับ สำหรับการเรียงรายจังหวัดนะครับ มาดูรายจังหวัดลำดับนะครับหมอชาตินำข้อมูลมาให้พี่น้อง ได้ฟังกันนะครับ5ลำดับแรกจะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม 100.67% ลำดับที่2จะเป็นมหาสารคาม 100.24% ลำดับที่3จังหวัดน่าน 97.02% นะครับ ลำดับที่4สระแก้ว 96.89% และลำดับที่5ร้อยเอ็ด 96.61% นะครับที่เอารายละเอียดมาให้พี่น้องได้ชมกันก็เพราะว่า อยากจะกระตุ้นนะครับกระตุ้นเตือนให้สมาชิกนะครับสมัครกันให้มากขึ้นนะครับเพราะว่า ยังมีพี่น้องอสมยังไม่ได้สมัครอีกประมาณ 200,000 คนเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับการสมัครสมาชิกเป็นการ ทำให้เกิดสวัสดิการแก่อสมนะครับซึ่งเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับมาดูจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับที่ มีการสมัครน้อยที่สุดนะครับมีจังหวัดไหนบ้าง นะครับจังหวัดที่สมัคร น้อยที่สุดนะครับต้องทำเสียงเบาๆนะครับคือจังหวัด ตราดนะครับจังหวัดตราดร้อยละ 49.20 นะครับ ลำดับต่อมาจะเป็นพัทลุงนะครับร้อยละ 49.27 นะครับก็ต่ำกว่า 50% นะครับก็คือไม่ถึงครึ่งนั่นเองนะครับจังหวัดตราดกับจังหวัดพัทลุงนะครับร้อยละ 49 กว่าๆนะครับพบว่า มีการสมัครแล้วแต่ยังสมัครน้อยนะครับยังน้อยอยู่สำหรับสมาชิกใหม่นะครับในเดือนมิถุนายน 2564 นะครับก็จะมีการรับรอง สำหรับสมาชิกฌกส.อสมที่ ส่งใบสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ แล้วก็ความเป็นสมาชิกภาพนะครับจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อวันถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 นะครับก็คือหมายความว่า คณะกรรมการจะต้องรับรองก่อนนะครับถึง การรับการ คณะกรรมการจะต้องรับรองก่อนนะครับถึงการเป็นสมัคร คณะกรรมการจะต้องรับรองก่อนนะครับ ว่าพี่น้องได้ส่งใบสมัครถึงสมาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ตรวจสอบเอกสารหลักฐาน และก็ได้ตรวจสอบเอกสาร และก็ได้ตรวจสอบเอกสารและก็ได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานครบถ้วนถูกต้องนะครับ และมีระยะเวลารอคอยนะครับ จะมีความเป็นสมาชิกภาพสมบูรณ์ถึง ความเป็นสมาชิกภาพจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 นะครับสำหรับรอบนี้นะฮะสมาชิก ก็ยังสมัครกันเยอะนะครับถึง 2,676 คนเลยทีเดียวนะครับเรามาดู ลำดับต้นๆนะครับว่ามีใครสมัครบ้างใน 5 ลำดับแรกนะครับในรอบเดือนนี้นะครับใน 2,676 คนที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับ เชียงใหม่ 155 คน อุดรธานี 146 คน มหาสารคาม 126 คน อุบลราชธานี 123 คน และเชียงราย 117 คน นะครับที่สมัครใหม่สูงสุดนะครับ 5 อันดับแรกนะครับก็มาบอกพี่น้องนะครับว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลนะครับว่า สมาชิกเสียชีวิตไปแล้วก็จะล่อยหลอไปเรื่อยๆไม่จริงครับ พี่น้องสมาชิก ที่เสียชีวิตเดือนหนึ่งประมาณ 400 กว่าท่านนะครับแต่ว่าสมัครสมาชิกใหม่นี่เห็นไหมครับเดือนนี้รับรอง แล้วก็จะมีผลวันที่ 3 กรกฎาคม 2,676 ท่านเห็นไหมครับ ว่ายังมีพี่น้องเรายังไม่สมัครอีกเยอะนะครับตามที่ดูคร่าวๆแล้วน่าจะประมาณอีก 200,000 คนที่ยังไม่สมัครนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับพี่น้องอสสอสมครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กันก็ช่วยฝากแชร์ต่อให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับพี่น้องก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ